สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมีข่าวมาแจ้งเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ แจ้งข่าวสถานการณ์ราคายางพาราประจำวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาดูกันนะคะว่าราคายางพาราแต่ละชนิดจะปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเท่าไหร่กันบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หกสิบแปดบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับลดลง สี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบห้าบาทยี่สิบสตางค์ค่ะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง เจ็ดสิบเก้าบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์ ปรับลดลง หนึ่งบาทห้าสิบเก้าสตางค์ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบหกบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์ค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้นสามชนิดไม่อัดก้อน ราคากลาง แปดสิบสองบาทห้าสิบสามสตางค์ ปรับลดลง สองบาทสี่สิบเก้าสตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบเก้าบาทห้าสิบ ห้าสิบสามสตางค์ค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบแปดบาทสิบห้าสตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก ห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบห้าบาทสิบห้าสตางค์ค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา สอง สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหกบาทเจ็ดสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบแปดสตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบแปดบาทเก้าสิบแปดสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา สอง สตางค์ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์ และยางก้อนถ้วยเคฟ สี่สิบบาทเจ็ดสิบสตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา สาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และนี่ก็คือราคากลางของยางพาราในวันนี้ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นกำลังใจให้และก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ